ตายสิบเกิดแสน ตอนนี้นะครับผมนะฮะงานเข้าชิบหายรัวๆนะครับสำหรับพรรคที่มีแคมเปญเพียงพรรคเดียวที่บอกว่ามีส้มไม่มีเทา ตอนนี้เราโดนจับเอาจับเอาไม่หยุดหย่อนสักที ล่าสุดนะครับตำรวจไซเบอร์ก็บุกจับนายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณผู้สมัครสสตากเขตสองเอี่ยวเว็บพนันอีก แล้วมึงไม่ต้องไปพูดนะครับว่าส้มเขาเจอแล้วเขาเอาออก มึงไม่ได้ไปเจอครับตำรวจเขาไปจับออกมาครับ ถ้าตำรวจเขาไม่เจอ มึงก็ยังเอามันไว้อยู่ในพรรคมึงนั่นแหละ อย่าไปพูดว่าส้มเจอแล้วเขาเอาออกทุกพรรคแหละครับ ถ้าตำรวจเขาเจอมีหลักฐานแล้วเขาไปจับเนี่ยนะฮะ มึงจะล้างตัวไว้ก็ไม่ได้หรอกครับนะเพราะตำรวจเขาไม่ให้ล้างนะฮะเขาต้องเอาไปสอบสวนดำเนินคดีนะฮะจัดการตามกฎหมาย เลิกพูดได้แล้ว เลิกท่องตามกันมาได้แล้ว เลิกถูกโปรแกรมโง่ๆแล้วก็ไม่เคยคิดเองเนี่ยนะครับ คนอื่นเขาฉลาดกันไปหมดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ายังดักดานนะฮะแล้วบอกว่าต่อให้ส้มเป็นยังไงกูก็จะเลือกนะครับ อันนั้นก็ไม่ว่ากัน แต่มึงไม่มีสิทธิ์ไปด่าคนอื่นเขาดักดานเช่นเดียวกัน เพราะมึงก็ดักดานอยู่ แล้วกูก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่ากว่าจะไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ มึงจะเหลือสักกี่คนที่ยังไม่รวม สี่สิบสี่ สสอีกนะครับ โอ้โห บรรลัยอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่เป็นไร ด้อมฟินอยู่แล้ว เพราะด้อมจะหาเหตุผลทุกอย่างมา support ด้อมจะหาเหตุผลทุกอย่างมาเชียร์ ด้อมจะผลักดัน ไม่ว่าจะสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่โง่ ด้อมพร้อมจะผลักดัน ให้พรรคทำต่อไปเรื่อยๆ จนมึงไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็ชิบหายไปพร้อมๆกัน ให้มันจบที่รุ่นกูเนี่ยแหละครับ